เทพมิตรทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อก็จะตัดปลีกล้วยครับ
อ๋อเนี่ย
ขั้นตอนก็
ตัดปีกล้วยทำยังไงฮะตัดยังไง
นี่ตัดช้าไปนิดนึงมันเริ่มยาวแล้ว
อ๋อ
ยุ่งอยู่ไปดูโครงการช่างหัวมัน
อ๋อมัวแต่ไปดูโครงการช่างหัวมันก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลานะ
ครับก็ได้เวลาเหมาะเย็นวันบ่ายวันศุกร์ว่างๆก็เอาสักหน่อย
อ๋อใช่นี่เพิ่งว่างนะ
ครับเพราะว่า
นี่ว่าใครครับเนี่ย
ถ้าไม่ตัดนี่มันจะลูกเล็กนะครับต้องตัดเพราะมันจะแย่งอาหารครับ
อ๋อ
จะไม่โต
ถ้าเราตัดช้ามันก็จะแย่งอาหาร
ใช่
มากล้วยก็ทำให้กล้วยลูกเล็ก
ใช่
นะ
ตัดก็พยายามอย่าให้ช้ำมากครับเลื่อยยังไงได้ครับ
อ๋อ
จ้าบ
ครับอ๋อตัด
จะเอาเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวผมซูมดูใกล้
เอาละเนี่ยหนึ่งสองก็ดึงเลยครับ
ๆโอ้โหนี่เป็นวิธีที่นุ่มนวลท่านเนี่ยอ้าว
เรียบร้อย ครับนุ่มนวลก็คล้ายๆผ่าตัดก็
อ๋อ ปีกล้วยก็ไม่จมน้ำด้วยเอา
ครับแล้วก็จะไม่ซ้ำมาก
ปีกล้วยเอาไปทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ประโยชน์เยอะ ประโยชน์หลายอย่างปลีกล้วยเนี่ยก็เราก็ต้มจิ้มน้ำพริกแกงเลียง
อืม
นี่ครับแล้วก็กล้วยเราก็จะมีบ่อยๆเราก็เดี๋ยวก็แก่แล้วก็จะมาแบ่งกันเดี๋ยวเราก็มันทิ้งแล้วก็ปลูกทำปุ๋ยบ้าง
อ๋อก็คือเศษ พวกนี้เราก็เอาไปทำปุ๋ยใช่ไหม
ใช่เนี่ยสายเนี่ยเราก็ปลูกกล้วยโครงการเราที่ทดลอง3 สายพันธุ์อยู่เนี่ยนะครับ
อ๋อครับ
กำลังแตกนะครับที่ตอนนั้นที่ถ่าย
เออใช่ใช่ใช่
กำลังแตก
เรากำลังสวยเลย
ครับอีกสัก 4-5 เดือนเรามาดูกันเนี่ยนะครับที่ตอนนั้นมันไม่ใหญ่เท่าไหร่เนี่ยก็เริ่มโตแล้ว
เออ วันนี้เริ่มโตแล้วครับเนี่ยดูต้นใหญ่สูงมากเลยเนี่ย
ครับ เดี๋ยวมาดูเครือกันว่าจะใหญ่ขนาดไหน นี่เราก็ทำปุ๋ยนะ เราก็ไม่ได้ยกอะไรก็ธรรมชาติครับธรรมชาติ
ตัวนี้ก็ทำเป็นปุ๋ยพืชสดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่เนี่ยนะครับเห็นไหมพวกมะนาวพวกเนี้ยครับคือทำแบบธรรมชาติใส่พวก
อืมเห็นไหม
ปุ๋ยคอกหญ้าคุม
เห็นไหมครับว่า ของกินที่เราปลูกกันเนี่ยนะ
ใช่
เป็นการร่วมมือผสมผสานระหว่างเทพเหล็กกับเทพมิตรนะ นะ
ก็ เราจะไม่ใส่ปุ๋ยพวกเคมีพวกนี้
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีนะก็ใส่ปุ๋ยคอกกัน
ปุ๋ยคอก
ถ้าทำกินเองเห็นไหมครับเนี่ยลูก ดกครับเนี่ย
โอ้
เราปลูกไม่ได้ยุ่งยากอะไรแล้วก็ไม่ต้องใช้เนื้อที่อะไรมากมาย
ครับ
ใส่ลังโฟมเราก็ยังสามารถปลูกได้กินใช่ไหมครับ
ใช่ นี่คือ หลายลูกเลยนะครับเนี่ย
อืม
กลัวถ้ามีเพี้ยน่าจะยังไม่กินน่าจะโตทันเนี่ยมีเพี้ยกินอยู่
ไม่น่ามีฮะว่า
ครับลูกสวยกินก็ภูมิใจครับปลูกเองกินเอง
ครับผม
ธรรมชาติเรา ก็ปลูกมีทั้งหอมหอมก็ไม่
อ๋อ
ได้ครับ
มีหอมด้วยนะเป็นหอมแบ่งใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่หอมแบ่งแล้วก็แบ่งมาแล้วก็ แต่ละแต้มแล้วก็ลดเพราะว่ามันพอเราหมดแล้วก็ปลูกใหม่ที่เรา
อืม ครับผม
แบ่งกันกินก็นานๆจะกินครั้งนะครับแล้วก็สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้แหละ
ก็แบ่งกันกินครับใครทำกับข้าวก็มาเก็บเอาไปทำได้เลย นี่แหละครับเป็น เกษตรผสมผสานเป็นวิถีแบบบ้านๆของเรานะครับ อาชีพข้าราชการก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเพราะฉะนั้นเราทำแบบนี้เราก็อยู่ได้สบาย
มันดีด้วยสุขภาพเลยครับเพราะเราซื้อตลาดมันแพงกินเข้าไป
ๆ ครับขอบคุณครับเทพมิตรครับสวัสดีครับ